ขอเหอะสุดๆไปเลยเครื่องปั๊มนมใหม่ล่าสุด Galaxy 3 จาก Attitude Mom เลยนะว่าเครื่องปั๊มนมแบรนด์นี้คือ
บอก
number one จริงๆ จอยใช้ Galaxy 2 มาแล้วล่าสุดเขาออก Galaxy 3 มาแล้วดู
แล้ว
packaging ดีทุกคนคือหรูมาก แค่เครื่องปั๊มนมมันต้องขนาดนี้เลยเหรอพ่อซอตัวเครื่องมาเนี่ยจะมีใบการันตีแล้วก็ใบ
แค่ เปิด
information แบบนี้เลยดูที่ตัวเครื่องกันทุกคนคือจะมีความเหมือนเดิมนะ
มา
แต่ว่าหน้าจอจะเป็นกระจกแบบนี้ สิ่งแรกที่สัมผัสได้เลยก็คือการเปิดปิดเครื่องเนี่ย smooth ขึ้นมากจริงๆ เขาจะเป็นระบบ 2 มอเตอร์ที่แยกการเปิดปิดอิสระเลยระบบ
พร้อม
Nano Air Pump จะบอกว่าลองแล้วก็คือดูดนุ่มขึ้นจริงๆ อย่างโหมดต่างๆเขาจะมีทั้งหมด 5 โหมดด้วยกันสามารถเลือกใช้ทั้งสองข้างแบบอิสระเลยสั่งการง่ายแค่ปลายนิ้วสัมผัส
เรา กด
มีรอบความถี่สูงทำให้ปั๊มนมได้อย่างมีประสิทธิภาพ แรงดูดนี่ก็คือมาแน่นๆ รีดน้ำนมได้แบบจัดเต็มพิเศษของตัวเนี้ยอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถพักหน้าจอได้เทียบกับตัวที่แล้วเนี่ยเราจะต้องปิดเครื่องเลย
ความ อย่าง
แต่ตัวเนี้ยคือสามารถพักได้ 5 นาที มาดูในส่วนของโหมดต่างๆ กันก็จะมีโหมด massage ช่วยนวดกระตุ้น ซึ่งจะเป็นโหมดแรกที่จอยชอบใช้ ต่อมาก็จะเป็นโหมด 2 in 1 ช่วยนวดกระตุ้นแล้วก็ดูดน้ำนมโหมดเนี้ยจอยก็จะใช้บ่อยเหมือนกัน
ซึ่ง
ต่อมาเป็นโหมด Double Frequency โหมดนี้จะช่วยดูดลึกดูดนุ่มอย่างใครที่นมยังไม่จี๊ดเนี่ยแนะนำโหมด
แล้ว
spin จะช่วยกระตุ้นน้ำนมให้มา
เขาจะ
สุดท้ายโหมด Expression ตัวนี้จะช่วยดูดน้ำนมแบบเกลี้ยงเต้า แล้ววิธีปิดเครื่องเนี่ยก็กดง่ายมากการไวขึ้นสุดๆ
สั่ง
นี่จะเปรียบเทียบไปดูกันทั้งสองเครื่องเลยนะ จะเห็นว่า Galaxy 3 เนี่ยความไวต่อการสัมผัสมากขึ้น
มี
กดปุ่มง่าย กดปุ่มลื่น ใช้งานง่ายขึ้นแบบสุดล้ำ จะบอกว่าตัว
จะ
Galaxy 2 ก็คือจอยชอบมากแล้วนะ ตอนนี้ออก Galaxy 3 มาอีกก็คือตกหลุมรักเลยจ้า แนะนำแม่ๆเลยนะมันเลิศมาก
แนะนำ
มาดูอุปกรณ์อื่นๆที่มากับตัวกล่องมีกรวยปั๊มแบบนอนตัวนี้เราสามารถต่อสายแล้วก็นอนปั๊มได้
ก็จะ ตัว
180 องศาเลยกรวยมีความคล้ายคลึงกับตัว
ตัว
Sleepwell มากๆเอามาต่อที่ชั้นล่างกัน เขาจะมีให้มาเป็นหัวขวดนมนมเสร็จก็ป้อนนมลูกได้เลยฐานสำหรับวางตัวกรวยนี้บอกเลยว่าเป็น
ปั๊ม มี ตัว
must have สำหรับการวาง station การปั๊มนมของแม่มากๆ นอกจากนั้นก็จะมีหัวกรวยปั๊มนมแบบซิลิโคน จะให้มาเป็นไซส์มาตรฐาน 24 mm พร้อมกับฝาปิดแบบนี้เลย
มา
มาต่อกันที่สายชาร์จก็จะมีสายชาร์จทั้ง 2 แบบเหมือนกันสายชาร์จ
ทั้ง
USB กับ power bank แล้วก็สายชาร์จกับไฟบ้านชาร์จ
ใส่
USB เหมาะจะพกพาไปชาร์จแบตนอกบ้านชีวิตแม่ๆดีขึ้นเลย
ช่วยให้
มีสายยางสำหรับต่อกรวยปั๊มนมรุ่นนี้เขามีแถมตัวกรวยแบบพลาสติกมาด้วยนะแต่ว่าแม่ๆบางคนก็ชอบกรวยแบบนี้
แล้ว ซึ่ง
เรียกได้ว่าเซตเนี้ยคือครบจบในชุดเดียวเลยมาใช้ปั๊มนมให้ลูกได้แบบจุใจหลังจากที่ได้ลองใช้มาเนี่ยจะบอกว่าเครื่องเนี้ยปั๊มนมได้นุ่มขึ้นมากกว่ารุ่นเก่าแบบเห็นได้ชัดเลยเป็นเครื่องที่ช่วยรีดน้ำนมได้แบบเกลี้ยงเต้าสุดๆ
สาม หลัง เขา แถม ถ้าให้
เลือกเครื่องปั๊มนมแค่หนึ่งเครื่องเนี่ยยังไงในใจจอยก็ยังเป็น Attitude Mom Galaxy เลยยิ่งเขาออกตัวใหม่มาเนี่ยก็ต้องเลือก
แล้ว
Galaxy 3 ปั๊มนมของคุณแม่ยุคใหม่เนี่ยยังไงก็ต้องห้ามพลาดเลยนะ
เครื่อง
เพราะเครื่องเนี้ยเขาล้ำมากจริงๆบวกกับกรวยปั๊มนมแบบนอนเนี่ยทำให้ชีวิตมามีดีขึ้นสุดๆปั๊มนมได้สบสบายๆไม่ตกรอบมีนมให้ลูกกินได้แบบฉ่ำใจเลยอ๋อแล้วมาพูดถึงการชาร์จแบตตัวเนี้ยเขาใช้เวลาชาร์จ
บวก ปั๊ม มี
4-5 ชั่วโมง แล้วแบตตัวเนี้ยก็คืออึดมากชาร์จ1ครั้งเนี่ยก็คือใช้วนไปได้ทั้งวันเลย
มาก
แล้วอย่างการดูแลรักษาทำความสะอาดยังไงก็แนะนำให้เป็นการนึ่งซึ่งวิธีเนี้ยจะทำให้ซิลิโคนไม่เหลืองไม่เสื่อมคุณภาพ
อบ
แล้วก็สามารถใช้ไปได้ยาวๆ ส่วนอย่างตัวขวดที่เป็น PPSU จอยก็จะมาอบกับเครื่องนึ่ง UV เพราะทางเราอ่ะเป็นสายชอบตุนอุปกรณ์
วี
บอกเลยว่าบ้านเนี้ยมีชุดกรวยไม่ต่ำกว่า 3-4 ชุด รวมๆกันแล้วล้างไม่กี่ครั้งต่อวันเนี่ยทำให้มามีมีเวลาไปดูแล baby เพิ่มมากขึ้นด้วยว่าจะเป็นแม่ๆสายปั๊มหรือสายเข้าเต้าเนี่ยก็ควรมีตัวนี้ติดบ้านเอาไว้เลยปั๊มนมใหม่ล่าสุด
ไม่ เครื่อง
Galaxy 3 จาก Attitude Mom